ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2567 นะครับ แรม 4 ค่ำเดือน 2 ปีเถาะนะ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะ แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ รักษาศีล5ข้อ ถ้าคุณสามารถรักษาศีล5ข้อได้นะครับ คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จราบรื่น เจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม4ค่ำเป็นความฝันดีหมดทุกอันถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีในดวงชะตา นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์ นะจะชนะศัตรู สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรู ทาน้ำมันในวันอาทิตย์ จะเสียโฉมนะครับ นะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับเสริมดวง นะดูชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ นะครับศาสตร์แห่งตัวเลขดูเบอร์โทรศัพท์นะดูได้หมด ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่ขึ้น ไว้ให้ได้เลยนะครับ นะต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วนะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ หวังสิ่งไหนก็สมความปรารถนาณบัดนี้เถินสาธุ สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะ ได้เซียมซีใบที่47นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะคุณควรถอยหลังกลับไปตั้งหลักให้มั่นคงก่อนนะครับยังไม่ควรบุ่มบามที่จะก้าวไปข้างหน้า นะคุณต้องรอคอยโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ นะครับถ้าหากไม่มากจนเกินไปมีโอกาสที่จะสมหวัง ในเรื่องของความรักของคุณก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะคู่รักของท่านเนี่ยเปลี่ยนใจไปเป็นอย่างอื่น นะครับทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะรักกันต่อไปได้ นะความรักไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดการประเมินที่ผิดพลาดส่งผลให้ท่านขาดทุนเสียหายได้นะครับในดวงชะตา ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยนะท่านยังไม่สามารถหางานทำได้ในตอนนี้ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง นะครับคะแนนสอบของท่านเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีนัก พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ก็จะดีขึ้น นะครับถ้าคุณหากรักษาได้ถูกวิธีนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคการดื่มน้ำ แล้วก็โรคบริเวณหน้าอกเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตา นะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะครับตามวันเกิดนะ ในราศีของคุณเนี่ยนะครับเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ โน่นนี่นั่น นะ ว่าดวงคุณจะเป็นอย่างไรถ้าพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีแดงแดงไม่ดีสีที่ไม่เว้นสีฟ้าสีฟ้า สีแดงดีนะ สีแดงดีสีเขียวสีชมพูก็ดี นะครับสีม่วงสีดำดีสีที่ดีสุดก็คือสีเขียว สีเขียวดีที่สุดนะ ทาปากสีเขียว ไม่มีหรอกมั้งใช่ไหม นอกจากการแสดงนะ ถ้าหน้าเขียวนะโดนกระทืบนะ อันนี้ต่อมาทิศที่ดีก็คือทิศใต้ทิศที่ไม่ดีก็คือทิศเหนือในดวงชะตาของวันนี้นะครับตัวเลขที่คุณสามารถเสี่ยงโชคลาภได้เนี่ยก็จะมี3 4 7 3 4 7 ได้นะครับ มาพูดถึงดวงชะตาเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์ นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีใดคุณเกิดวันอาทิตย์ ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี เจ้ายศเจ้าอย่างขณะที่พูดก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอ นะครับเป็นคนที่รักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงนะในดวงชะตา ต่อมาพูดถึงคนเกิดในวันจันทร์ นะครับให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารเบาหวานลำไส้สายตา เป็นครบหมดเลยนะ นะต่อมาคนเกิดในวันอังคารนะครับถือว่าบุคคลทั่วไปซึ่งจะชายหรือหญิงก็ตามใช้ความเกรงใจและศรัทธา นะครับเกรงอกเกรงใจคุณยกย่องให้คุณเป็นผู้นำนะต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวัน ถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับผลประโยชน์จากการติดต่อสื่อสารการพูดคุย แม้กระทั่งเอกสารสัญญาต่างๆก็จะทำรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับต่อมาคนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะถือว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของหลักทรัพย์ ต่างๆคุณก็จะมีความมั่นคงมีบ้านที่ดินเป็นที่ใหญ่โตเป็นที่เก่า นะครับเจ้าที่แรง เจ้าที่ยิ่งแรงยิ่งดีนะ คุณก็ต้องทำให้ดีเข้าไว้จะได้ส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะถือว่าดวงชะตาคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการศึกษาหาความรู้ นะครับก็ต้องทำให้ดีที่สุดละกัน นะเอาแค่ผ่านก็พอ ไม่ต้องเอาเลิศเลอ perfect นะ ก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้มีอิทธิพล สายมูต่างๆช่วยเสริมดวงนู่นนี่นั่น นะครับให้ประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลือนะ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยไม่ค่อยดีนะให้ระวังในเรื่องของการเงินมีปัญหาหนี้สินถูกติฉินนินทาความรักก็ไม่ค่อยดีนะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับคนนินทากาเล ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวจุดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ นะคุณจำไว้เลยนะครับให้คุณยิ้มเข้าไว้ยิ้มอย่างมีความสุขวันนี้คุณจะต้องหาความสุขใส่ตัวและโชคลาภจะเข้ามาหาคุณภายใน3วันถึง7วัน นะครับห้ามมีความทุกข์นะจำไว้ต้องมีแต่ความสุขนะครับชาวราศีมีนเนี่ยนะครับถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวการงานพฤหัสก็อยู่ภพการเงินนะคุณก็จะได้เงินจากงานขอให้ทำให้เต็มที่นะครับดวงชะตาในวันนี้มีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางติดต่อสื่อสารหรือบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการงานก็ได้ นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็ถือว่าโชคดีไปนะ ส่วนด้านการเงินดาวอังคารก็อยู่ภพกรรมะดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การลงทุนในเรื่องของการงานนะครับแต่ถ้าคุณจะติดต่อขอร้องขอความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับก็จะประสบความสำเร็จจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะครับในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะเป็นคนที่รักในการทำงานมากนะครับก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภความสำเร็จ มีรายได้ผลประโยชน์ที่ดีเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะครับในช่วงนี้คุณจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณถึงจะดีในดวงชะตาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันไว้ด้วยนิดนึงของชาวลัคนาราศีมีนนะครับโอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาของชาวราศีมีนถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ